มาวันนี้เราจะเที่ยวกันแบบเท่ๆและคูลๆด้วยเจ้ารถจิ๊บคันนี้เลยค่ะ ใครขับอ่ะ
คนที่นั่งหน้ารถก็ขับเลย
คุณมั่นใจเหรอคะคุณเอาละค่ะทุกคนพร้อมนะคะ อ้าวไม่มีเสียงเลยพร้อมนะคะ
โอ้โห มีเนินเบาได้เบา
แม่บอกว่าแม่ทำทางสะพานเดินไปนี่คือคุณพ่ออ้าวทำไมไม่มีใครตามมาเลยล่ะทำไมเราเป็นคนแบบนี้กันล่ะมาสิ
Follow me เที่ยวไหนไปกันมาทักทายกันทุกวันเสาร์วันนี้เราก็ยังอยู่ที่เกาะสมุยนะจ๊ะ หลังจากเดินทางไปหลากหลายรูปแบบ วันนี้ขอเปลี่ยนแนวนิดหนึ่งมาขับรถเที่ยวเกาะสมุยแบบ one day trip กันบ้าง รับรองว่าสนุกแน่นอน
สวัสดีค่ะพอเรามีเที่ยวไหนไปกันมาแล้วนะจ๊ะมารายงานตัวเหมือนเดิม บ่ายโมง40ค่ะสัปดาห์ก่อนๆที่ผ่านมาเราพาทุกคนมาเที่ยวทะเลสมุยเรียบร้อยแล้วมาวันนี้เราจะเที่ยวกันแบบเท่ๆและคูลๆด้วยเจ้ารถจิ๊บคันนี้เลยค่ะนี่เห็นไหม คือขับไปที่ไหนที่นี่ก็คือแบบว่าเท่ถ่ายรูปไปทุกจุดจริงๆไปคนเดียวไม่สนุกเรามีแก๊งเพื่อนของเราแก๊งเพื่อนมา เที่ยวแบบแก๊งเพื่อนเดี๋ยวเอ๊ะ เดี๋ยวนะมันขึ้นรถยังไงอะ เอาไปเที่ยวคนเดียวไม่สนุกค่ะเราจะต้องไปกับแก๊งเพื่อนของเรามาเลย เปิดหลังคาเลยค่ะเพราะว่าคันนี้เนี่ยนะคะ เปิดประทุนได้ค่ะ ใครขับอ่ะ
คนที่นั่งหน้ารถก็ขับเลย
คุณมั่นใจเหรอคะคุณ เดี๋ยววิธีการขึ้นรถเราขึ้นรถกันแบบนี้เหรอพวกเราอ่ะ มันมีวิธีการขึ้นแบบอื่นหรือเปล่า เอาละค่ะทุกคนพร้อมนะคะ อ้าวไม่มีเสียงเลยพร้อมนะคะ เอ้ย ไปยังไงไหนลองขับกันสิ ไปแล้ว เลี้ยวเลย
โอ้โห
ตอนนี้คือปล่อยรถไหลเลยนะ ไม่ได้เหยียบคันเร่งอะไรกันเลยนะ
เบาได้เบาเบาได้เบา
เอา
มีเนินเบาได้เบา
นี่เราไปผิดทางปะเนี่ยไม่ผิดใช่ไหมอ่ะ
ไม่ผิดไม่ผิด
เราเชื่อใจคุณเมย์ได้เหรอเชื่อได้บอกเลยว่าหนูขับรถแข็งมากขับรถมา10 กว่าปี เดี๋ยวนะมันขึ้นรถยังไงอ่ะ จริงๆแล้วปกตินั่งซะส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้ขับเองไม่ค่อยได้ขับเอง
ไม่ได้ขับเอง
แค่เริ่มเดินทางก็ดูสนุกสนานไม่เบาแล้วนะเนี่ย รวมทั้งฝีมือการขับรถของพิธีกรเราซิ่งไม่เบาเลย ยังไงก็อย่าเทผองเพื่อนตกรถแล้วกันนะจ๊ะ
เรามาที่น้ำตกหน้าเมืองหนึ่งนะคะ ถึงเรียบร้อย ก่อนที่จะเข้าไปด้านในคือข้างหน้าก็จะมีน้องช้างอยู่นะคะ อยากให้มาเที่ยวกันจริงๆเพราะว่าตอนนี้นักท่องเที่ยวไม่ได้มา ดังนั้นถ้านักท่องเที่ยวไม่มาเนี่ยน้องๆเขาก็ลำบากเหมือนกัน เพราะว่าทางนี้เขาก็ต้องรับผิดชอบน้องช้างเองด้วยนะคะ อย่างนี้ก็มาช่วยกันมา วันนี้เราเอาอ้อยมา ให้กับช้างของเรา น้อง สวัสดี ขอบคุณขอบคุณอย่างนี้ ใหญ่มากเลยน้องเอ้ย เอ้าใหญ่เกินไปหรือเปล่าโอ้โห สุดยอดเลย อย่างนี้ด้วยนะ เหมือนป๊อกกี้อะ เอ๊ะ แน่ไง น้อง ถ้าสมมติไม่มีนักท่องเที่ยวพี่พาเขาไปเดินไหม
ใช่ครับ
ต้องพาเขาไปเดินเนาะ ให้เขาออกกำลังกายหน่อย น้องมาจากที่ไหนกันเนี่ย
จากหลายที่ครับ
รอ
แถวสุรินทร์ส่วนมากครับ
น้องอยู่สุรินทร์ วันหนึ่งเขากินเยอะเนาะ
กินตลอดเวลาครับ
เขากินตลอดเวลา ดังนั้นเนี่ยพอไม่มีนักท่องเที่ยวแต่ปกติพวกนี้เขาก็กินหญ้ากินอะไรแบบธรรมชาติได้อยู่ถูกไหม
ก็มีหญ้ากิน ครับ
น้ำตกหน้าเมือง นอกจากจะได้ลองนั่งน้องช้างแล้ว เดินต่อเข้าไปอีกไม่ไกลก็จะเจอน้ำตกหน้าเมือง ซึ่งตรงนี้นั้นสามารถลงเล่นน้ำได้ด้วยละค่ะ
นี่เลยน้ำตกหน้าเมืองค่ะ เอาแม่มาที่นี่เราก็จะมีเพื่อนนะเห็นไหมเพื่อนๆเราและเพื่อนๆคนอื่นๆด้วยนี่น้องๆน้องๆเพื่อนข้างหลังด้วยแล้วก็มีน้ำที่นี่เขาเล่นน้ำกันได้ด้วยนะคะเพราะตรงนี้ก็จะมีหินหน่อยก็จะเบาๆตรงนี้ยังยืนถึงแต่ถ้าเลยออกไปหน่อยก็จะมืดนิดนึงลึกหน่อยก็มีทั้งคนไทยแล้วก็ต่างชาติเนาะ เขาก็มาเที่ยวที่นี่กันแล้วก็มาเล่นน้ำอย่างนี้ ถ่ายรูปก็จะสวยมุมเนี้ย
อยากให้เห็นท่าใจทรายเนี่ยอ้าขาเนี่ย
พี่ตายถือบ้าง
พอพี่สายท่าเยอะปุ๊บบอกว่าเสียงพี่ชายแล้วหัวหนูล่ะ
ถือให้ถ่ายรูปได้ด้วยสิ
หน้าใหญ่มาก เอาไปพร้อม
ไปกันเลย
เกาะด้วยนะคะคุณ
ได้ถ่ายรูปเช็คอินในจุดแรกที่น้ำตกหน้าเมืองไปแล้ว ก็ต้องออกเดินทางกันต่อไปยังจุดเช็คอินที่ 2 งั้นช่วงนี้พักกันแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวกลับมา follow me กันต่อว่า one day trip ที่เกาะสมุยวันนี้ เราจะไปเที่ยวกันกี่ที่รวมถึงยังมีคำถามให้ร่วมสนุกชิงของที่ระลึกจากเกาะสมุย รวมถึงพิกัดการเดินทางในวันนี้ด้วย เดี๋ยวกลับมาเจอกันนะจ๊ะ
สนับสนุนโดยครีมไมนัส20 อายุเท่าไหร่ไม่สำคัญ หน้าใครเด็กกว่ากันสำคัญสุด โทร 1577 หรือ Line @minus20
Follow me Follow me กลับมาแล้วนะจ๊ะ หลังจากที่ไปเที่ยวน้ำตกให้อาหารช้าง เรายังมีอีกหนึ่งพิกัดที่สามารถเดินทางไปเที่ยวใน1วันได้ แล้วก็บอกเลยว่าจุดนี้มหัศจรรย์ธรรมชาติสรรสร้าง เขาเรียกว่า Overlap Zone จะสวยงามขนาดไหน Follow me ไปเลยจ้า
ถึงแล้ว ใจเย็นๆพี่น้อง
ต้องสังเกตป้ายนี้ด้วยนะ
Overlap Stone จ่ายตังคุณแม่จ่ายตังคุณแม่ พื้นที่ส่วนบุคคลนี่ที่ของแม่เลย เลิศ ข้างหน้ามีหินอยู่นี่ไง โอ้แล้วเป็นวิวทะเลค่ะ จ่ายตังก่อนนะฮะ พวกเรามี5คนตรงนี้ เอาละเอาละเอาละ แม่บอกว่าแม่ทำทางสะพานเดินไปนี่คือคุณพ่อค่ะอ้าวทำไมไม่มีใครตามมาเลยล่ะทำไมเราเป็นคนแบบนี้กันล่ะมาสิ เราจะถ่ายรูปสวยคือตรงนี้
หลังจากที่รถเมล์และผองเพื่อนได้รูปเช็คอินสวยๆจาก Overlap Stone กันไปแล้ว ก็ได้เวลาอาหารใต้แท้ๆ รสชาติจัดจ้านทานกันแล้ว ไปร้านไหนดีจ้ารถเมล์
กินข้าวกันดีกว่าค่ะ ร้านอาหารใต้ที่เรียกว่าอยู่ใกล้สนามบิน ชื่อร้านข้าวหอมหรือใครที่จะต้องกลับกรุงเทพแล้วแบบว่าอยากใกล้สนามบินก็คือทานที่นี่ได้ เป็นอาหารแบบว่าไทยรสจัดจ้านแบบอาหารใต้แท้ๆ แกงเหลืองแซ่บบอ ใบเหลียงผัดไข่นะ อันนี้กุ้งผัดสตอนะ อันนี้ผักกุเลาแม่บอกว่ากุเลาเพิ่งได้สดๆมาทอดขมิ้น อันนั้นพริกกุ้งสับ แล้วก็ไข่เจียวเขาก็จะเป็นไข่เจียวแบบใส่หัวหอม แล้วก็ใส่พริกด้วย
ทานกันเต็มที่ขนาดนี้เดี๋ยวเบรกหน้ามาดูสิว่าใครจะเป็นเจ้ามือในมื้อนี้ และเราก็ยังมีคำถามประจำสัปดาห์เพื่อชิงของฝากจากเกาะสมุยรวมทั้งพิกัดการเดินทางในทริปนี้กันพักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวกลับมา follow me follow me กันนะจ๊ะ
สนับสนุนโดยครีมไมนัท20 อายุเท่าไหร่ไม่สำคัญ หน้าใครเด็กกว่ากันสำคัญสุด โทร 1577 หรือ Line @minus20
เอาล่ะกลับมาในเบรกนี้ หลังจากรับประทานอาหารกันอิ่มหนำสำราญแล้ว ได้เวลาเช็คบิลค่าเสียหายของมื้อนี้ แต่ว่ารถเมล์มากับผองเพื่อน เพราะฉะนั้นต้องหาเจ้าภาพว่ามื้อนี้ใครจะเป็นเจ้าภาพดีเอ่ย
เฮ้ยมื้อนี้ใครเลี้ยงอ่ะ เอ๊ะอะไรอะคุณ โอน้อยออกเลยว่ะเออมาโอน้อยออกเร็ว เราทำไมเราหารสามอีกสองคนหายไปไหน เอามือโผล่เข้ามาเร็ว แปลกประหลาดเลี้ยง แปลกประหลาดเลี้ยงเนื้อน้อยออก นี่แหละแปลกประหลาดโอน้อยออกใครเขาออกกันไกล มีแค่หน้ากับหลัง เราไม่ได้เป่ายิงฉุบนะ เรา อยากเลี้ยง
อุ๊ยตายแล้วแบบนี้ก็แพ้ตั้งแต่ยังไม่ได้ทำอะไร เขาก็ให้โอ้น้อยออกด้านไปเป่ายิงฉุบยังไงกันคะเนี่ยพี่สาย
แม่ค่ะคนล้างจานปะคะ
แม่เขาไม่รับด้วยพี่ดูสิ
เห็นไหม รอดตัวไปเรา
อยากให้มาเที่ยวสมุยกันเยอะๆนะคะ ต้องบอกว่าช่วงนี้นักท่องเที่ยวมาแบบน้อยจริงๆ เพราะว่าเกาะสมุยสมัยก่อนนี่คืออยู่ได้เพราะนักท่องเที่ยวนะวันเนี้ยนักท่องเที่ยวไม่มีเลยหาดเฉวงหาดละไมที่แบบเมื่อก่อนคนเคยเยอะๆทุกวันนี้คือแบบว่าแทบไม่มีคนเลยแล้วหาดทรายเนี่ยสวยมากนะคะ คือหาดแบบว่า ขาวน้ำทะเลสีสวยธรรมชาติทุกอย่างมันกลับคืนมาแล้ว อยากให้ทุกคนลองมาเที่ยวกัน ห้องพักที่นี่เขาลดกระหน่ำแบบ summer sale มากช่วงนี้ รวมไปถึงบริการอื่นๆเนี่ยเขาก็มีคอยต้อนรับอยู่นะคะ อยากให้ลองแวะเวียนกันมา สมุยเป็นอีกหนึ่งที่ที่แบบมีทุกอย่างครบ อยากจะมาเที่ยวแบบเราก็ได้ คือเป็นแก๊งเพื่อนมาอะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นแก๊งเพื่อนสาวเที่ยว มันก็จะได้อีกบรรยากาศหนึ่งได้อีก feel หนึ่งเข้ารถจิ๊บขับแบบวันนี้ก็ยังได้อยู่ 2,000 กว่าบาท 3,000 อะไรอย่างเงี้ยต่อวันหนึ่ง3,000 หาร 5
3,600
เอ้ยเห็นไหมคนละ600นอกนั้นเราก็ไปหารวมกันนอนก็อัดนอนกันเข้าไปมันเยอะมากจริงๆค่ะมีหลายแบบให้เราเลือกอาหารก็อร่อยด้วย เฉลี่ยนะ อาหารอร่อยเกือบทุกร้านที่เราไปดีหมดนะคะ ก็มา ช่วยกันเที่ยวเมืองไทยไปด้วยกันนะจ๊ะ อย่าลืมติดตาม Follow me ได้
เห็น one day trip สนุกๆ บนเกาะสมุยของรถเมล์แล้วก็ผองเพื่อนไปแล้ว ใครสนใจที่จะตามรอยเที่ยวแบบพวกเรา ก็อย่าลืมหารถจิ๊บสวยๆ มาเป็น prop ถ่ายรูปกันด้วยนะ ใครที่รอพิกัดการเดินทาง one day trip ขับรถเที่ยวบนเกาะสมุยรอฟังกันได้เลยค่ะ พิกัดแรกน้ำตกหน้าเมือง เราตั้งต้นเดินทางจากโรงแรม Cross to เกาะสมุย จะใช้เวลาเดินทางประมาณ 15 นาที โดยสามารถพิมพ์ Google Map ค้นหาคำว่าน้ำตกหน้าเมืองได้เลยนะจ๊ะจากน้ำตกหน้าเมืองนะคะ เราเดินทางมาต่อกันที่จุดถ่ายรูปยอดนิยม Overlap Stone ใช้เวลาเดินทางประมาณ 15 นาทีเหมือนกัน ซึ่งการจะขึ้นไปนั้น รถตู้ไม่สามารถขึ้นได้นะจ๊ะ เพราะว่าเส้นทางนั้นมีความชันมาก เราก็สามารถพิมพ์ Google Map ค้นหาคำว่า Overlap Stone เดินต่อเข้าไปอีกนิดหนึ่งก็จะได้ภาพสวยๆที่นั่นแล้วละจ้ะ จากผาหิน Overlap Stone มายังร้านข้าวหอม จะย้ายมาที่อำเภอบ่อผุด ใช้เวลาขับรถประมาณ 30 นาที ก็พิมพ์ Google Map ค้นหาคำว่าร้านข้าวหอม รับรองว่าอร่อย ราคาสมเหตุสมผล ทานแล้วไม่ผิดหวัง confirm รู้พิกัดครบหมดแล้วก็อย่าลืมตามรอยกันไปได้นะจ๊ะ สัปดาห์หน้ารถเมย์จะชวนไป Follow me กันที่จังหวัดภูเก็ต จะสนุกสนานขนาดไหนไปชมกันเลยจ้า
แวบเดียวเท่านั้นมาถึงอีกที่หนึ่งแล้วที่นี่คือ
ปีเละลากูนครับ
สระน้ำขนาดใหญ่
ใส
สระว่ายน้ำใสแจ๋วเลย
นิ่งเป็นกระจกเลย
ตรงนี้คือเป็นโซนที่เราสามารถที่จะลงเล่นน้ำได้
ปกติเราจะมาเล่นน้ำที่นี่ครับ แล้วก็ที่สำคัญคือเราจะ ใช้เรือหางยาวของชาวบ้าน เข้ามาถ่ายรูปเดี๋ยว
เอาแบบนี้
นี่แหละของเราเลย
Amarin Tiwi.